รู้สึกยังไงบ้างครับพี่แจ็คครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
วันนี้
วันนี้
ทุกคน
ทุกคน
ชอบ
ชอบไหม ชอบพี่แจ็คหรือเปล่า โอ้โห
จริงเหรอ Oh, by the way, this is my team, Magic Friends.
My team Yeah ปรบมือให้กับทีมของแจ็คสันหวังหน่อยครับ
Yeah.
Yeah ขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ แจ็คสันหวังนะครับก็เพิ่งจะไปเล่นคอนเสิร์ตนะฮะ
ใช่
K-Pop Master in Manila แล้วคุณก็มาเมืองไทยต่อเลย เหนื่อยไหมครับ
Oh, no, no, I'm good. I'm good. I'm happy. I'm happy.
I'm happy. You good.
I'm so good.
ถ้ามาเมืองไทยบ่อยขนาดนี้ซื้อบ้านในเมืองไทยเลยไหมล่ะ
Huh?
You buy the house in Thailand.
Ah, uh, my, my,
ไม่มี
my, my, my me
ไม่ ไม่มี
money.
ว้า
My me.
ถ้าคุณไม่มีแล้วใครจะมี
Oh, no, no, no. Use everything
อ๋อ
my music.
โอเค
ใช่
นะทุกอย่างทำเพื่อดนตรีแต่แน่นอนจริงๆ
จริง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 
แต่ทำเพื่อแฟนๆ อากาเซ่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าใครๆก็คิดถึงแจ็คสันหวัง ถึงแม้จะไม่ได้เจอแค่อาทิตย์เดียว
เออ 괜찮아 요 괜찮습니다 ครับ
มารอบนี้กินทุเรียนหรือยัง
ทุเรียน no too much
ฮะ
too much
เยอะมาก
every day every day
มาคือคือ
หลังจากครั้งที่แล้วที่บอกว่าชอบกินทุเรียน แฟนๆก็เอาทุเรียนให้จนแฟนๆเพียบไปหมด
ใช่อะไรนะอะไรนะ
Uh, you prepared uh, special uh, เวที yeah
Special
stage.
Oh, step is yeah yeah
Uh, you prepare for the fans.
yeah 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 Uh, it's uh, it's my new album that's coming out uh, September ninth.
อ่า
It's called Magic Man.
โอ้
ใช่
นะซึ่งเมื่อกี้โชว์ไปสอง
เดี๋ยวจะให้ผมแปลก่อนให้แปลอ่าเป็นอัลบั้มที่จะออกในเดือนสิงหาคมอ่าที่ชื่อว่า
ก็อยู่ในอัลบั้มใหม่ โอเค ครับ
Magic Man
เดี๋ยว สิงหาเหรอ กันยาหรือเปล่า
กันกันยากันผมอ๋อผมบอกกันยา
กันยาคุณบอกสิงหา
อ๋อขอขอโทษครับขอโทษครับอ๋อ
แต่เซต
Yeah.
กันยา
September September
yeah แล้วก็จะออกกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ Magic Man นะฮะพูดถึงเวทีต่อไปที่คุณจะโชว์
ใช่ Next stage, Magic Man.
Magic Man
Right.
นะฮะพร้อมไหม
I'm ready. Uh, oh, I น้ำเปล่า
Yes. น้ำเปล่า
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่า
Magic Man เป็นชื่ออัลบั้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
The next song is Champagne Cool, right?
No, it's น้ำเปล่า cool.
<laughs> <laughs> พูดภาษาไทยเก่งมาก
Because
น้ำเปล่าคูถูก แต่เพลงต่อไปเนี่ยคือแชมเปญคู
อ่า Magic Man มันชื่ออัลบั้ม
ถูกต้องครับนะฮะ
อ่า
Yeah.
เอาแหละ พร้อมไหม
Last time I met you was uh, Century Cup.
Yes.
Yes.
ผมเจอคุณที่ Century Club
รู้
Yeah.
เราเจอกันไปนะฮะ
Yeah. Good friend.
Yes. คิดถึงมากคิดถึงมาก คุณแบบขุนหล่อเบ้าหน้าหล่อฟ้าประทานมาก
เอ่อวันนี้วันวันนี้เอ่อเขาบอกว่า
อุ๊ย
เอ่อวันนี้เอ่อรักทุกคนที่สุด Yeah. Right.
Yes.
Yeah, man.
Cool. Cool man. You cool man. วันนี้รักทุกคนที่สุด โอ้
Yeah.
คุณพูดภาษาไทยเก่งมาก
No, because you uh these days recently I went on YouTube and I searched learn Thai.
โอ้ อ๋อ
And then and then the some uh, teacher teach.
Teacher teach you
Yes. Yeah.
YouTube.
Yeah. It's like um thirsty is หิวหิวน้ำ No, หิวน้ำ
หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
หิวน้ำ
หิว
หิวน้
หิวน้ำหิว
น้
ำ
น้ำ
ำ
หิวน้ำ
หิวน้ำ
อ๋อหิวน้ำโอเค
โอเคหิวน้ำ
Sorry, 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 sorry.
โอเค หิวน้ำ
หิวน้ำ and then hungry is หิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าว
เออ หิวน้ำหิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าว
หิวหิวน้ำ
หิวหิวเอ่อหิวน้ำ
Yeah.
Yeah, yeah. ใช่
นี่ผมจะบอกอะไรให้ คุณอะเก่งภาษาไทยขึ้นมาก แต่จะเก่งมากกว่านี้ ถ้าคุณมีแฟนเป็นคนไทย
Thai girlfriend?
Yes.
Anyone today?
มีใครวันนี้ไหม
อ่ามีใครตรงนี้หรือเปล่า
Can I can I go down?
เนี่ย
I can go down?
โอ้ no
No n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 o.
no
No, no. ไม่ได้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 
no ไม่ได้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  On stage.
ใช่ใช่ใช่
โอเค No can go down no โอเคนะเพลงต่อไป Champagne Cool เล่าถึงเพลงนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่ง
Oh, Champagne Cool?
Yes.
I just want to show them right now.
โอเค
Yeah, ใช่
เอ้าแฟนๆพี่แจ็คพร้อมหรือยังแฟนๆพี่แจ็คพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว ส่งเสียงให้กับพี่แจ็คหน่อยแล้
Let's go!
เดี๋ยวเราเชิญพี่แจ็คด้านนี้ดีกว่านะครับ
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
ครับผม โอเค
Sorry ครับ Sorry ครับ
สองเพลงเมื่อสักครู่นี้ฮะ Champagne Cool ครับกับ Come Alive นั่นเองนะฮะ โอเค เชิญพี่แจ็คได้ ใครดูเกินห้ารอบ
잠깐만 요, 잠깐만요. Uh, I see somebody didn't watch.
แป๊บนึงครับ เมื่อกี้ผมเห็นบางคนไม่ได้ดู
Yeah. Uh, uh, if you didn't watch, please watch.
Search ด่วนและดูด่วน เอ็ม วี นี่เท่มาก ๆ เลยนะฮะ โอเค
มากมากใช่ Uh, uh,
เท่มาก
oh, thank you. But somebody, but, but,
ครับ พี่แจ็คมีคนเรียก
but somebody didn't watch.
แต่ว่ามีบางคนไม่ดู
ทำไมไม่ดู
Please watch.
ได้ดูหรือเปล่า
ช่วยดูด้วยครับ
เออต้องดูนะ ต้องดูนะฮะ โอเคนะฮะ
Okay.
ครับ เออ
Here.
ฮะ ผมว่าเดี๋ยวพี่แจ็คนั่งนี่ไหม
Oh, it's okay. It's okay.
ใช่ของคุณ
I
Cruel
Cruel.
เล่าให้ฟังหน่อย เพลงนี้
Oh, I released Cruel uh, two days ago.
ผมปล่อยเพลงครูออกไปเมื่อสองวันที่แล้ว
สองวันที่แล้ว
สองวันที่แล้ว
เออ
คุณแปลเลยนะครับ
ได้ไม่ได้ทั้งหมด คุณต้องพูดเกาหลีนะ เพราะว่าล่ามเราเป็นล่ามเกาหลี
Uh, I'm sorry, but I come from Korea.
เกาหลีเกาหลี
Yeah
Uh, English. Okay, sorry.
เออ
คุณปล่อยเพลงมาเมื่อสองวันที่แล้วสำหรับเพลงนี้
그쵸?
สองวันที่แล้วใช่เอ่อ
พูดไทยเก่งมาก
and it's it's my song in my new album that's coming up September ninth.
อ่า
Right. And there's uh, the first time in my life physical album.
นะฮะ
อ๋อเป็นเพลงที่อยู่ใน
Yeah.
ครับ
อัลบั้มที่จะออกในเดือนกันยายน
Yeah.
กันยายน
อ่าซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มๆของผมอัลบั้มแรก
อ่า เออ
ในชีวิต
ซึ่งคุณทำเองทั้งหมด
ชีวิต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 
My Life เอ่อ
number one my life number one uh, for, uh, the first time.
Your Life อ่า First album โอเค
Yeah. ผมชีวิต number one album.
อ่า เอ็ม วี เพลงเนี้ย ผมได้ดูแล้ว มันเท่มาก
Yeah.
มันเหมือนภาพยนตร์
감사합니다.
หรือมันอาจจะเหมือนเกม มันมันคืออะไรยังไง
Sorry. Sorry.
โอเค โอเค
어, 어, 어. 제가 이번에 제가 항상 제 뮤직비디오랑 제 비주얼 같은 거는 제가 생각해서 대본 짜서 하거, 하거든요.
ปกติแล้วเนี่ยทั้งมิวสิกวิดีโอทั้งเพลงเนี่ยผมจะเป็นคนคิดเอง ผมเป็นคนออกแบบวางแผนเองอะครับ
ฮะ ครับ
그래서 이번에 짤 때는 되게 어, 제일 하고 싶었던 거는 악마 컨셉.
ครับ
악,
ซึ่ง
เดวิล
예.
อ๋อ
ระหว่างนี้
วันนี้
ผมขออนุญาตให้คุณหันหน้าไปทางตรงกลางหน่อย
today.
โอเค
아,
โอเค อ่า อ่า โอเค ให้คุณให้ให้คุณตอบคำถามโดยการมองไปข้างหน้า เพราะแฟนๆพี่แจ็คอยากฟังคุณ
아 저도 보고 싶어요.
โอเค
ผมก็คิดถึงทุกคนครับ
โอเค อ่า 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 นะฮะทำไมถึงอยากทำแบบเป็นแบบ devil
아, 하고 싶어서요.
เออ
ก็อยากทำอะครับ
โอเค
하고 싶어서 근데 근데 마침 제가 엘에이에서 martial arts 연습하고 있어서 덤블링.
เออ
예.
ซึ่งพอดีที่ว่าผมเนี่ยตอนที่อยู่ แอล เอ เนี่ยผมแบบกำลังซ้อมศิลปะการฝึกเอ่อซ้อมศิลปะซ้อมฝึกป้องกันตัวอะไรนะอ่า
อ๋อ ฝึก ศิลปะป้องกันตัวเออ
martial art ครับ tumbling อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
Yeah. 그래서 악마 그 컨셉 하다가 그냥 어 이거 넣어도 되겠다. 그냥 뭐 히어로처럼 해도 되, 괜찮 괜찮겠네. 그래서 그냥 팀 회의하고 그냥 야 넣자 하다가 하다가 이렇게 어, 업데이트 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 그다음 완성 지금 여러분 보는 그 작품이에요.
ซึ่งก็คิดว่าเฮ้ยกับคอนเซปต์ที่เราวางไว้ว่าเป็น devil เนี่ยเราเอาศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยมาผสมผสานรวมกันก็ได้อยู่นะเราก็เลยแบบว่าประชุมมีการวางแผนแล้วก็อัปเดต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 จนออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอที่ทุกคนได้ชมกันครับ
เออ ครับ อ่า ฮะ อ่า
ใช่
แล้วคุณได้วาง storyline ของ เอ็ม วี เองทั้งหมดเลย
네. 네.
You did it by yourself.
Yeah, but it's a simple story, so it's nothing too crazy.
อืม
แต่ว่ามันเป็น storyline ที่ง่ายๆครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ครับ อืม
ซับซ้อน
สับ เออ
ซับซ้อน
ซับซับซ้อน
<laughs> แฟนๆ อยากเห็นคุณแสดงบ้าง
네? 저 연기한 적이 없어요.
ผมไม่เคยแสดงครับ
อยากแสดงไหม
어, 저랑 저랑 같이 하, 우리 셋이 같이 하신다면 태국 드라마?
ถ้างั้นเราสามคนมาถ่ายถ่ายดราม่าด้วยกันไหม
เออ ให้เล่นตอนนี้เลยเหรอ
No, not 지금. 어, talk to talk to 어, 방송국.
ก็ talk to uh, broadcaster ครับ
อ๋อ
สถานีทีวี
รอ
สถานีทีวี
รอให้ผู้กำกับมากำกับ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสคุณอยากเล่นละครไหม
어, 기회 있으면 저는 지금 어, 왜냐면 여태까지 제가 항상 생각한 게 연기 film industry는 좀 다른 industry니까 그냥 막 들어가는 거 좀 아닌 것 같아서 그냥 자기 준비 좀 하고 한 좀 천천히 천천히 어, 경험도 뭐 주변에 예를 들면 감독 감독님들, 친구분들, 형님들, 선배님들, 연기 배우님들 그 여러 가지 소통도 하면서 어, 더 많은 지식 가질 때 그냥 어, 한번 하고 싶어요.
คือจริงๆ แล้วผมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มองว่าเอ่ออุตสาหกรรมดนตรีกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นคนละอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมกัน
เออ
มันไม่ใช่อุตสาหกรรมที่อยู่ดีๆ อยากจะเข้าก็เข้าได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะสร้างสมประสบการณ์อยากจะเตรียมตัวเอ่อโดยเฉพาะการพูดคุยสื่อสารการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากโปรดิวเซอร์จากเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในวงการการแสดงเหล่านี้ ให้พร้อมก่อนถึงจะเข้าไปเอ่อ
ฮะ
ในส่วนของการแสดงได้เต็มตัวครับ
ครับสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่เกมของเรา ถ้ามีภาพยนตร์ไทยติดต่อให้คุณเล่น คุณเล่นไหม
Yeah. 뭘, 뭘.
If some uh, Thai movie maker contact you to act in that movie.
근데 어떤 영화 따라서 좀 다르지 않을까요?
มันขึ้นอยู่กับว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นน่ะมันเป็นเรื่องอะไร
บทที่ได้รับใช่ไหม
역할
어떤 역할?
บทอะไร
อ๋อ แล้วคุณอยากเล่นบทแบบไหน
어느 역할 원하세요?
어, 액션.
Action อ๋อ รอติดตามนะฮะ
잘. 왜냐면 뭔가 제가 로맨틱 하는 거 좀 상상이 안 가거든요. 그래서
เพราะว่าแบบถ้าให้ผมไปเล่นโรแมนติกมันจินตนาการไม่ออกอะฮะ
เล่นเป็นนักฆ่า
아, 뭐, 뭐 킬러든 상관없어요. 액션 그냥
อ๋อ
จาก killer ไม่ killer ก็ไม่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 เกี่ยว
ขอให้มี action ว่ากันเถอะ
action
โอเค
준 비하고 있어요. I'm I'm getting ready. Like I'm getting ready.
อ๋อ
Yeah.
อืม
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
ครับนะฮะอ่ะเข้าสู่เกมของเราดีกว่านะฮะเกมของเราชื่อว่าแชะแชะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ครับ 아? 아 예. Yeah.
ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ารูปภาพที่ทุกท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นรูปภาพที่คุณเองก็อาจจะไม่รู้ตัว เพราะเราได้คนใกล้ชิดของคุณ แอบถ่ายรูปคุณเอาไว้นะฮะ
몰래 찍었어요?
พร้อมแล้ว
제 팀, 제 팀 몰래 찍었어요?
yeah
오케이, is 내일부터 다시 안 만날 거예요.
ตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะไม่เจอเขาแล้วครับ
ครับ
It's, it's fired.
โดนไล่ออก
<laughs> เออ
Just kidding.
คุณไม่รู้หรอกว่า ใคร
I'm just kidding. 아.
ไปดูรูปแรกกันครับ
자, 첫 번째 사진.
โอ้โหอ่ะคุณดูแล้ว
아,
คุณช่วยหันไปด้านหน้าด้วยครับ
아,
รูปนี้อธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
이거 어 떤
รูปนี้มันเกี่ยวอะไรยังไง
어떤 어떤 사진 같아요?
คิดว่าเป็นรูปอะไรล่ะครับ
รูปนี้คุณน่าจะฝึกซ้อมเต้นอยู่
네, 맞아요.
อ่า
Crew Crew 뮤직 비디 오 practice.
อ่า เดี๋ยวเราจะยืนตรงนี้เพื่อดูรูปใกล้ๆ และหันไปด้านหน้าได้ด้วย
자, 그러면 여기 서서
เออ
앞을 보 면서
คุณต้องหันไปด้านหน้านะ
팬분들 보셔야죠.
เออ อ่า เรายืนอย่างนี้
아, 제가 좀 혼란스러워. 도대체 누구랑 얘기하고 있는 거죠? 제가 제 가 이렇게 이- 이- 이-
ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมกำลังสับสนว่าผมกำลังคุยอยู่กับใครครับคุยกับคุณหรือว่าคุยกับทางคนดูครับ
โอเค งั้นไม่ยาก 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 คุณดูรูปตรงนี้ เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ คุณจะได้เห็นผม แล้วแฟนๆ จะได้เห็นคุณ โอเค โอเค
아, 오케이, 오케이. 아, 오 케이.
อ่ะ อ่ะ ผมนั่งนี้ อ่ะ คุณ คุณ คุณเถิบเข้ามาใกล้ๆหน่อย เออ โอเค เอาตรงนี้ เยอะ no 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 stand up โอเค แล้วคุณจะได้หันไปด้านนี้ รูปนี้มันเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ อ่า
คุณนั่งนี่ดีกว่าคุณนั่งนี่ดีกว่าเดี๋ยวเขาปวดคอ
ครับ ฮะ อ่าอ่า
이 사 진은 그 뮤- 크루 뮤직비디오 연습 중
รูป
อ๋อ
Practice in the crew music video.
เป็นรูปนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังถ่าซ้อมท่าเต้นเพลง
ซ้อมเต้น
Warm up, warm up, warm up.
Crew
อ๋อ
Warm Up
อุ้ย
We
ถ้าเต้นเพลงนั้นต้องวอร์มขนาดนี้เลยเหรอครับ
จริง
จริง
Yeah.
โอ้แล้วต้องซ้อมท่าเต้นแบบนี้ทุกวันเลยป่ะครับ
아, 매일까지는 아닌데.
อ๋อไม่ทุกวันเหรอครับ
네, 네.
อ๋อ
ไม่ทุกวันเหรอครับ
อ๋อไม่ทุกวัน แล้วทำไมถึงต้องทำท่าแบบหกสูงด้วยอ่ะ
왜 이렇게 해야 되냐고요? 그냥 그 뭐 예?
ทำไมถึงต้องทำเหรอครับ
ฮะ
ทำไมถึงต้องทำเหรอครับเขาถาม
เออทำไมต้องทำท่าหกสูงด้วย เพราะว่าในเพลงนี้มันมีท่าเต้นนี้เหรอ
그냥 스트레칭, 스트레칭, 스트 레칭,
อ๋อ stretching
스트레칭.
ท่านี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าหกสูง
ยืดเส้นยืดสาย เอ่อ태국อ่า in Thai หกสูง
혹순
หกสูง
เออ
หกศูนย์ที่หวยออกใช่ไหม
six six high
혹
หกสูง
เออหกสูงนะฮะโอ้พูดถึงท่าเต้นนี้แล้วคุณเพลงนี้มันเท่มาก no แจ็คสันหวังยืนอย่างเดียว no <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆไม่ได้เห็นหน้าคุณนะฮะโอเค เราไปดูรูปต่อไปดีกว่า รูปต่อไป โอ้รูปนี้คือรูปออกกำลังกาย
L A, L, Los Angeles, uh,
อ๋อที่ แอลเอ
uh, gym.
จิม จิมที่แอล
Yeah, every,
เอ
yeah.
คุณออกกำลังกาย
그럼 운동하고 있죠?
ก็ออกกำลังกายอยู่นี่ครับ
ปกติคุณออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งกี่วัน
일주요? 어, 어, 최대한 매일.
อืม
ถ้าเป็นไปได้ทุกวัน
왜냐면 제가 쉽게 살쪄요.
เพราะว่าผมเป็น
I get, I get fat easily.
อ่า ผมเป็นคนอ้วนง่าย
อ๋อแต่คุณไม่อ้วนคุณหุ่นดีมาก
네, 제가 아니요, 처음 데뷔했을 때 되게 살이 많았어요.
ตอนที่ผมเดบิวต์แรกๆเนี่ยผมเนื้อเยอะ
ไม่จริงอ่ะผมเจอคุณตั้งแต่วันแรก
네?
คุณเหมือนเดิมเป๊ะเลย
아, 기 억 안 나네요. You, you forget. You forget.
อ่าคุณจำไม่ได้อ่ะ
ผมจำได้
기억한데? 알겠어요.
อ๋อรู้ละ
เออเนี่ยปกติคุณออกกำลังกายทุกวันถ้าเกิดคุณว่างคุณคิดว่าในร่างกายคุณคุณชอบส่วนไหนมากที่สุดเออ
I think 지금 말해도 돼?
พูดได้เหรอครับ
พูดได้คุณจะพูดอะไรอ่ะ
여러분 감당 못할 것 같아요.
ผมว่าทุกคนไม่สามารถรับมือได้ครับ
เฮ้ยคุณอย่าบอกนะว่าคุณชอบ
아, 여기 미성년자도 있기 때문에 그냥 적당히 해야 될 것 같아요.
เพราะว่าที่นี่มีคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอยู่เพราะฉะนั้นผมว่าควรจะพอเอาพอหอมปากหอมคอก็พอ
งั้นผมถามคุณอย่างนี้คุณคิดว่าส่วนไหนของร่างกายคุณที่เซ็กซี่ที่สุด
어, 애기들 있잖아요.
อ๋อ
มีเด็กๆดูอยู่นี่ฮะ
งั้นผมถามแฟนๆคุณดีกว่า
저 backstage backstage에서 말해드리겠습니다.
เดี๋ยวผมจะไปบอกคุณหลังเวทีแล้วกันครับ
แฟนๆแฟนๆพี่แจ็คคุณคิดว่าส่วนไหนของพี่แจ็คเซ็กซี่ที่สุด
โอ้โหทุกส่วนทุก
ตรงไหน ทุกตรง คุณว่าคุณ คุณว่าคุณแข็งแรงไหม
อะไรนะครับ
คุณว่าคุณแข็งแรงไหม
건강하세요?
저요? 저 매일 비타민 먹어요.
ผมกินวิตามินทุกวันครับ
เออ แล้วผมเห็นคุณออกกำลังกายทุกวัน ผมมีเครื่องวัดว่าคุณแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน
อืม
예?
어, 얼마나 건강하신지 이 자리에서 증명할 방법 이 있어
โอเค
I show you.
요.
เออ
ทุกท่านครับ
Hey, I 잠깐만 잠깐만. I like I, I like your socks.
โอ้
어, ผมชอบถุงเท้าคุณ
เออ
It's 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 I like. ชอบชอบผมผมชอบ
no you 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 like
I like.
เออ <laughs> ผมเขินพี่แจ็ค คนอื่นเขาเห็นหมดเลยอีบ้า เออ พี่แจ็ค ผมมีของที่จะให้คุณวัดความแข็งแรงของคุณ
예.
ผมได้เดี๋ยวถอดให้ พี่แจ็คชอบเดี๋ยวถอดให้ ผมมีลูกบอลพร้อมลายเซ็น ซึ่งผมจะให้คุณวัดความแข็งแรงของคุณโดยการที่ว่าถ้าเสียงตรงไหนดังคุณต้องปาไปตรงนั้น ขอลูกบอลหน่อย นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ลายเซ็นให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ พี่แจ็ค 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 เสียงดังตรงไหนคุณปาไปตรงนั้น Yeah. โอ้โอ้ เสียงอยู่ไหน พี่แจ็ค เสียงตรงไหนดังปาไปตรงนั้น โอ้ ด้านหลังด้วยพี่แจ็คด้านหลังด้วย อากาเซ่ส่งเสียงดังไปแล้ว โอ้ พี่แจ็คแข็งแรงแค่นี้หมอด้านหลังยังไม่ได้เลย
예, 예, 예.
โยนแรงๆวู้พี่แจ็คครับ ฝั่งขวายังไม่ได้เลยครับพี่แจ็ค พี่แจ็คฝั่งขวาเอาได้ ฝั่งนู้นยังไม่ได้เลยนะฮะเหลือกี่ลูก
หนึ่งสองสามสาม
สามลูก
สามลูก
สามลูก คุณเลือกหน่อยโอ้ ด้านหลังหน่อยพี่แจ็คด้านหลังหน่อย
ทุกคน
พี่แจ็ค พี่แจ็คลูกสุดท้ายด้านหน้าหน่อยพี่แจ็ค พี่แจ็ค
아
ลูกสุดท้ายด้านหน้ายังไม่ได้เลยครับ
이쪽
โอเค อยากให้พี่แจ็คเห็น ได้ครับ เออ โอ้ย โอ้ย แจ็คสัน
เป็นลมยากอีดอก ใช่
โอเค
แต่เหมือนใส่เสื้อทีมหวังสีดำ
เอาละฮะ
ก็วันนี้คนมาดูผมเยอะแยะแบบนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับ
어, 그리고 제가 그냥 아티스트로서 그냥 많이 부족하지만 그냥 더 성장하는 모습 보여드리겠습니다, 여러분. 그리고 예.
แต่ว่าถึงแม้ว่าผมก็ยังมีจุดบกพร่องในฐานะศิลปินอยู่เยอะ แต่ว่าผมก็จะพัฒนาให้ความสามารถของผมให้มากขึ้นให้ทุกคนได้ชมกันต่อไปนะครับ
네, 그리고 제가 너무 팬분들 감사하고 어, 제가 말한 것처럼 제가 구월 구일 제 인생 어, Sweet 범 Sweet the first album Magic Man is coming. So 여러분 시간 되신다면 한번 들어주세요.
รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าอัลบั้มแรกในชีวิตของผมจะออกมาในวันที่ เก้า กันยายนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีเวลารบกวนฟังเพลงของผมด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหฟังจนแมวจะร้องได้แล้วค่ะ
นะฮะแจ็คสันครับ
그리고 너무 인상 깊은 게 오늘 너무 감사하고
แล้วก็วันนี้รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
right. 그리고 like I like your socks.
แล้วผมชอบถุงเท้าคุณ
โอเค
It's, it's, it's 찡찡.
ผมเป็นแฟนคลับคุณ ผมจะรอติดตามผลงานอัลบั้มแรกของคุณ Magic Man ในเดือนกันยายน
Yeah.
แล้วผมเชื่อว่าแฟนๆชาวไทยจะรออัลบั้มแรกของคุณในเดือนกันยายนอย่างแน่นอน ขอให้คุณมาเมืองไทยบ่อยๆ
어, 저 자주 와도 돼요?
ผมมาเมืองไทยบ่อยๆได้ใช่ไหมครับ
ได้
열심히 하겠습니다. 제가 사실 이번 연도 제가 곧 하고 아, 이번 연도 안 모르겠지만 빨리 투어 하고 싶어요.
อ๋อจริงๆผมมีสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าผมไม่รู้ว่าจะเป็นปีนี้หรือเปล่าแต่ผมอยากจะรีบทัวร์เร็วๆ
네.
ครับ
Magic Man Tour. So.
Magic Man Tour
คืออัลบั้ม Magic Man เนี่ยปล่อยในเดือนกันยายน ตุลาคมคุณมาเมืองไทยอีกได้ไหม
아, 뭐, 그래요?
แต่ผมว่าคุณอาจจะมาก่อน
ได้เหรอครับ
여 러분 와도 된다고 하면 제가
ก็ได้
มาทุกเดือนไปเลยค่ะ
꼭 옵니다.
ถ้าทุกคนบอกว่ามาได้ผมจะมาให้ได้ครับ
มาไหม
그리고 형, 형, 형도 올 거예요?
แล้วพี่จะมาไหมอ่ะ
มาอยู่แล้ว
그 똑같은 양말 입고 신고 올 거예요?
ใส่ถุงเท้าเดิมด้วยไหม
ได้
Same socks.
ได้ เย่
Okay, you promise,
<laughs> โอเค
promise, promise.
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เลย
And but Magic Friend, I want to, I want 궁금해요. 어떻게 생각하는지 되게 말 듣고 싶어요. 우리 Magic Friend도.
อ๋อ แล้วก็อยากจะให้ Magic Friend ของแจ็คสันเนี่ยพูดหน่อยดีกว่า
ครับ
어, 자. So this is
อยากรู้ความคิดเห็นของเขา
this is my 어, 왜냐면 되게 고생 많았고,
เพราะว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทกันมากเลย
네, 네, 그래서 너무 소개해 주고 싶어요, 여러분한 테.
อ่ะก็ 중간으로 오 세요. 중간으로, 중 간으 로.
아, 예, 중간으 로 여기 우리 Magic Friend의 캡틴 다빈이라고.
어. บาร์บี้ครับเป็นกัปตันของ Magic
어, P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  다빈.
Crew พี่ดาบิน
How do you feel?
ทุกคนปังมากครับ ทุกคนปังมากครับโอ้
What, what, what is this?
นี่มันอะไร นี่มันอะไร
How do you feel? 어, 여, 여기는 우리 유리.
ยูริสวัสดีครับ
ปาปุริเย่
여기는 우리 영빈.
ยองบิน
Magic Friend 영빈.
สวัสดีครับฉันจะคิดถึงมากมาก
คิดถึงมากมาก
한 번 더, 한 번 더, 한 번 더.
ฉันจะคิดถึงพักมา
Okay, one more time, one more time.
ฉันจะคิดถึง
Three, two, one.
พักมามากมาก
다시, 다시.
진정해, 진정해, 진정해. ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ฉันจะคิดถึงพักมามากมากขอบคุณมากมาก
And then
그리고
여기 진 짜 우리 팀 도원이 형, 피 도원.
และ พี่โดวอนทีมของเราจริงๆ
รักทุกคนนะครับ
And then 한, 한, 어, 넝하은.
น้องฮาอึน
น้องแอนอ่า
Um, Shalaku,
แต่ละ คนโอเค
I love you.
And then 어, 넝지영.
เยี่ยม
ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะ
This.
พอแล้วพอแล้ว
Sorry,
โอเคโอเค
sorry, sorry.
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้แจ็คสันนะครับ เตรียมโชว์สุดท้ายดีกว่านะฮะและแน่นอนครับแฟนๆชาวไทยติดตามด้วย Magic Man ในเดือนกันยายนนี้